หมายว่าค่าเงินเราอ่อนเนี่ยมันก็จะให้ผลดีกับทางผู้ส่งออก เนื่องจากว่าเราขายไปสมมติว่าเราขายไป เป็นสกุลเงิน ยู เอส ดี อย่างเงี้ย ยู เอส ดอลลาร์ หนึ่งหมื่นเหรียญ ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนมันสามสิบบาท หนึ่งหมื่นเหรียญเราก็ได้เท่าไหร่ สามแสน ผมไม่แน่ใจนะเท่าไหร่แต่ถ้าเผื่อเมื่อไหร่ก็ตามถ้าอัตราแลกเปลี่ยนมันเป็นสามเอ็ด สามสิบสองอย่างเงี้ย เราก็จะได้เงินเป็นเงินบาทเพิ่มขึ้นเพราะปลายทางต่างประเทศโอนเงินมาให้เรายังไงมันก็ต้องเป็นหนึ่งหมื่นเหรียญอยู่ดีไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องโอนมาให้เทียบเท่ากับหนึ่งหมื่นเหรียญแต่ว่าพอแปลงเป็นค่าเงินบาทแล้วมันได้เยอะขึ้น อันนี้ผู้ส่งออกก็จะได้ผลประโยชน์ไป แต่ถามว่าผู้นำเข้า เสียไหมก็อาจจะเสียนิดหน่อยนะฮะก็คือเวลาซื้อ raw mat หรือวัตถุดิบเข้ามาอะไรพวกนี้ท่านก็จ่ายเงินเพิ่มขึ้น แต่ในอีกแง่หนึ่งถ้าเผื่อผู้ส่งออก ไม่ได้คำนึงเลยผมก็จะบอกให้อย่างนี้เมื่อเช้าที่อาจารย์สายันได้พูดถึงเรื่องมุมแดงมุมน้ำเงินอะไรพวกนี้นะฮะจริงๆเนี่ยเวลาที่เราส่งออกเนี่ยผู้ส่งออกบางรายเนี่ยนะเขาชอบใช้สิทธิประโยชน์ภายในประเทศเรียกว่ามุมน้ำเงิน เวลาที่ ส่งออกไปแล้ว ส่งออกสำเร็จเสร็จสิ้น ได้ไปขนมาเขาก็ไปทำเรื่องขอ ขอชดเชยอากร พอชดเชยอากรปุ๊บเนี่ยมันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ตรงนั้นน่ะ อันนี้ มันก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการได้สิทธิประโยชน์ตรงนั้นเพิ่มขึ้นด้วย นะฮะ ถัดมานะฮะก็จะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการ ในการจ่ายเงิน เมื่อเช้าฟังเลยใช่ไหมครับว่าเอ๊ะมีเรื่อง แอล ซี มีเรื่อง DITP เข้ามาเกี่ยวข้อง คือจะบอกว่าตรงตรงตรงนี้จริงๆเนี่ย มันสำคัญ มันขึ้นอยู่กับว่าความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่น ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายด้วย ถ้าท่านไม่มั่นใจอะไรเลยเนี่ยโอเคก็ใช้ แอล ซี ไป เนื่องจากว่าสินค้าที่ส่งไปแล้วเนี่ยท่านมั่นใจว่าสินค้าตัวนั้นที่ส่งไปจะได้เงินมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ก็มีเงื่อนไขว่าท่านต้องปฏิบัติตามให้ครบถ้วน แอล ซี มันสำคัญถึงขนาดว่าตัว A หายตัว B ขาดไม่ได้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับมันก็ต้องพยายามที่จะ ทำความเข้าใจแล้วก็พยายามเรียนรู้ แต่ยังไงก็แล้วแต่แบงก์ส่วนใหญ่นะฮะแบงก์หรือธนาคารส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายระหว่างประเทศ แอล ซี อะไรพวกนี้จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรู้เรื่องพวกนี้ดี นะฮะก็ลองติดต่อดูในในในเขตเราเนี่ยถ้าสมมติว่าต้องมีลักษณะนั้นจริงๆนะครับคือไม่มั่นใจว่าเอ้ยผู้ซื้อผู้ขายคนนี้เป็นใครเนี่ยไม่เป็นไร ปกติเราซื้อขายไปเนี่ยเราเราขายไปปุ๊บเราต้องรับตังค์มาจากทางผู้ซื้อ แต่ถ้าเผื่อไม่มั่นใจโอเคก็ให้ธนาคารเข้ามาเกี่ยวข้องมาเป็นนายหน้าระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายอย่างเรา พอสินค้าส่งไปปุ๊บเอกสารทุกอย่างครบถ้วนส่งให้แบงก์บ้านเรา แบงก์บ้านเราก็แจ้งไปทางแบงก์ปลายทาง ที่ประเทศผู้นำเข้า ถ้าครบถ้วนทุกอย่างถูกตามเงื่อนไขทุกอย่างเราก็จะได้รับตังค์ตรงนั้นกลับคืนมาโดยที่ไม่ต้องไปกังวลว่าผู้นำเข้าสถานะภาพของเขาขนาดนั้นเป็นยังไง ล้มหายล่มจมไปหรือเปล่าหรือประสบปัญหาทางธุรกิจอะไรไหมไม่ต้องกังวลคือมีแบงค์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เป็นคนดูแลให้ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะ DITP หรือว่าเป็นลักษณะ Telex Transfer เนี่ยมันเหมือนกับจับมือกันเลย ส่งสินค้า ยื่นหมูยื่นแมวอ่ะ มันก็เสี่ยงใช่ไหมบางครั้งมันก็เสี่ยงถ้าเผื่อเราไม่รู้จักผู้ซื้อของเราดีพอนะฮะอันนี้มันก็เป็นเงื่อนไขในการการการเงื่อนไขการ ชำระเงินนะฮะก็จะมี Incoterm เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการขนส่ง อันนี้ขนส่งมันก็มีหลายหลายหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นขนส่งทาง เรือทางเครื่องบินทางรถยนต์ นะฮะที่ผมบอกที่ที่เอามาทั้งหมดเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆเรามองดูเรื่องในเรื่องโลจิสติกเนี่ยมันเกี่ยวข้องโยงกันไปหลายส่วน นะครับการขนส่งเราต้องมาคำนึงถึงในเรื่อง ระยะทางระยะเวลาด้วย สินค้าบางอย่างมันบูดมันเน่าง่ายไม่สามารถที่จะไปในระยะเวลานาน ท่านก็ต้องมีวิธีที่จะ คงสภาพในการขนส่ง คงสภาพในเรื่องคุณภาพ